ต่อไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจรวบรวมกำลังจิตของท่านให้เป็นสมาธิ ในอันดับแรก สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะลืมไม่ได้ นั่นก็คือรวบรวมกำลังใจไว้ ในอิทธิบาททั้งสี่ประการ คือฉันทะพอใจในความดี ตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ สองวิริยะหักห้ามความชั่วอย่าให้เกิดขึ้นกับจิต สามสนใจในพระธรรมปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้เพื่อละกิเลส สี่ พิจารณาตามกระทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ด้วยอำนาจของปัญญาที่เรียกกันว่าวิมังสา ฉะนั้นคำครหานินทาใดๆจะได้ไม่มีแก่พวกท่าน เราตั้งใจละกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร อันดับแรกรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ พยายามตัดโลภะความโลภ ตัดโทสะความโกรธ ตัดโมหะความหลง โดยพิจารณาให้ตรงตามจุดของความเป็นจริง ว่าคนที่เกิดมานี่ไม่ว่าชายหรือหญิง เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของตนเอง จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่น จงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพราะร่างกายถ้าเป็นเราจริงมันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย แต่ถ้าว่าร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ทรงสภาพ ในที่สุดมันก็เข้าถึงขั้นสลายตัว เมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไป แม้แต่ร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไป มันคงจมอยู่ในพื้นปฐพีเป็นปกติ อย่างนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้เสมอ อย่าเผลอไปในด้านของความโลภ อย่าเผลอไปในด้านของความทะเยอทะยาน อย่าเผลอให้จิตใจมีความโกรธความพยาบาท อย่าเผลอให้ความรู้สึกนึกคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเรา อารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการ ฉะนั้นขอทุกท่าน จงรักษากำลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติ แล้วก็ถ้าว่าใจของท่านกระสับกระส่าย จงรักษาอานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้ทรงตัวยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมด กำหนดจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่ ถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตของท่านจะไม่ฟุ้งซ่าน สำหรับวันนี้จะขอนำนิพพิทาญาณ ที่กล่าวไว้แต่วันก่อน ว่าจิตของท่านทั้งหลายที่เข้าถึงนิพพิทาญาณ ความจริงในคณะของเรา ผมจะไม่กล่าวถึงพระ จะไม่กล่าวถึงบุคคลที่อยู่ในสำนักเพราะว่ารับฟังกันวันละ4 เวลา อาจจะได้เปรียบกับบุคคลภายนอก เพราะว่าบุคคลภายนอกมารับฟังคราวละครั้งสองครั้ง เดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็กลับ บางราย หลายๆเดือนจะมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับ แต่ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นแม้แต่เพียงเด็กอายุ 14-15 ปีซึ่งเป็นเด็กหญิง เธอก็มีอารมณ์เข้าถึงนิพพิทาญาณ คำว่านิพพิทาญาณแปลว่าความเบื่อหน่ายในชีวิต มีบางคนจนกระทั่งไม่อยากจะคิด จะมีชีวิตต่อไป เมื่อพูดถึงอารมณ์ใจที่จะต้องทรงอยู่ ถึงด้านสามีหรือลูกน้อยเล็กๆเธอก็หลั่งน้ำตากล่าวว่าเบื่อ นี่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นอันว่าท่านผู้นั้นปฏิบัติเข้าถึงความดี เป็นที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง แต่สำหรับนิพพิทาญาณในจุดนี้ถ้าว่าบังเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงระมัดระวังใจให้ถึงที่สุด อย่าพยายามทำอัตตนิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเอง มันเป็นโทษเพื่ออารมณ์จิตจะเศร้าหมอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทมีภิกษุเป็นต้น ให้รู้กำลังใจของตนว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมีสภาพโสโครกสกปรก ไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรเป็นท่าที่น่านิยมชมเชย เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำอย่างนี้ปรากฏว่าบรรดาภิกษุทั้งหลาย พากันเบื่อหน่ายในร่างกายของตน เมื่อลับตาองค์สมเด็จพระทศพลแล้วเพราะอาศัยที่เธอเบื่อหน่ายคือเกิดนิพพิทาญาณ เห็นว่าขันธ์ห้าคือร่างกายสกปรก ขันธ์ห้าคือร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ จะต้องปรนเปรออยู่ตลอดเวลา กินเท่าไรไม่รู้จักอิ่ม ถ่ายเท่าไรไม่รู้จักหมด ร่างกายมีแต่การทรยศไม่ซื่อสัตย์สุจริต บรรดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันคิดว่าร่างกายมันเป็นโทษ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ เบื่อหน่ายในร่างกายจ้างปริพาชกให้ฆ่าตน ว่าเธอจงเอามีดฟันคอพวกเราเมื่อเราตายแล้วจงนำบริขารเหล่านี้ไป เป็นเหตุให้ปริพาชกคนนั้นฆ่าพระเสียมากมายหลายสิบท่านด้วยกัน ต่อมาความเรื่องนี้ทราบถึงองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้มีพระพุทธบัญญัติทรงห้ามบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทำอัตนิบาตกรรม คำว่าอัตนิบาตกรรมก็คือการฆ่าตัวเอง ถ้าใครทำอย่างนั้นทรงปรับเป็นโทษ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์จิตมัวหมองอย่างนั้นไม่ใช่จะไปนิพพานได้ เพราะกำลังใจไม่ได้บริสุทธิ์คิดเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรูอารมณ์มันก็เศร้าหมอง ทางที่จะไปใกล้พระนิพพานอยู่แล้วกลับเลี้ยวลงมาหาความเศร้าหมองของจิต อย่างนี้อาจจะหลั่งไหลไปสู่อเวจีมหานรกก็ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่าน พิจารณาร่างกายของท่านขยายออก กระจายออกคือพิจารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำมันประกอบเข้ามาเป็นร่างกาย เรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทึบ แต่ว่าความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น ทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นกาย แต่ถ้าว่าร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มันเต็มไปด้วยอนิจจังคือหาความเที่ยงไม่ได้ มันเต็มไปด้วยทุกขังคือมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข มันเต็มไปด้วยอนัตตาคือมันสลายตัวไปทีละน้อยละน้อยทุกเวลาที่คาดที่เคลื่อนไป เธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่น